ที่เขาเขากวนอ่ะเราก็จะแบบหงุดหงิดใช่ไหมแต่พอเขาเขาเด็กดีแล้วก็เราก็ happy มันก็จะอย่างเงี้ยสลับกันทั้งวันนะฉันก็เหมือนคนเป็นไบโพล่า
รักเขา พอลูกทำ
อืม แล้วคนนี้เป็นอะไรเนี่ย
ใคร
อ้าวเป็นอะไรอะคะ
อุ้ย
<laughs> หนูจะเอียงตัวทำไมลูก
เป็นไรลูก พ่ออยู่นี่ อุ้ย เขาอุ้มไหมเขาอุ้มไหมเอาไหม
เขาติดเอวอยู่บีม
อ๋อ
เอาเธอเธอแกะเอวเขาป่ะ
อืมได้ได้ โอเคโอเคไม่ร้องหยุดก่อนหยุดหยุดร้อง แต่ว่าเขาเจ็บหรือเปล่า โอเคยังโอเคไหมลูก เจ็บไหมคะ อืม
อัญญา อัญญาคะ ไอวาคะ ไอวาคะ
เฮ้ยเป็นเค้กอร่อย
ไอวา
คงไม่ใช่เพราะเราหิวนะเราเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวไปนะ
เวลาลูกคุยกับลูกสาวต้องแบบเสียงยี่สิบอะ
อืม
ถ้าเรียกดูนะเรียกเขาอย่างนี้ไอวา
อืม
ไอวา มาเรียกเขาอย่างนี้นะไอวา ไอวา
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 ไอวาไอวา
ไอวา ไอวา
อืมยังไม่ได้ลองกินของ
เขาจะชอบไงเธอเข้าใจไหมความละมุนอะนะ
ใช่
ถามว่า
อืม
ลมแทบจะหมดปอดเวลาคุยกับนางทีนึง
ดูดิเดี๋ยวนี้เขาชอบเขาชอบตบนะ
ชอบชอบลูกชอบชอบสิ
ไอวาซบซบเขาซบเป็นนะเธอบอกเขาซบซบเขาก็ซบนี่ไง
ซบหน่อย ซบหน่อ
ซบซ
ย
อื
บ
ม อัญญา
ไอวาซบซบค่ะ
อัญญาชอบชอบสิลูก อัญญาชอบชอบ
นางกระจกเป็นเห็นไหม
อันนี้ไงพี่นิดหน่อย อัญญาชอบชอบ
เฮ้ยพี่ดีจะกินหมดอีกชิ้นแล้วนะโอ้ดูดิ
ให้เขากินไป
อัญญาชอบชอบก่อน ชอบชอบ อัญญาชอบชอบ
ป้าก็มัวแต่แบบบุบบุบปับปับมันเคี้ยวมันเคี้ยวไม่อะไรใช่ไหมไม่สอนเขา
อัญญาชอบชอบ อัญญาซบลูก ซบก่อนซบ
หละลูกฉันจะโดนฟัดทั้งวัน ช้ำไปหมด
ช้ำเหรอลูกไม่ช้ำ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคนสวย เหนื่อยไหม
นี่ผมเขาหนาขึ้นเยอะเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ค่อยๆแบบแซมขึ้นมา อะไร
เมื่อกี้กินนมไปยังนะ
กินไปแล้วกินไปแล้ว
เอาพี่หน่อยอยู่นะ
อืม
พี่หน่อยเขาอยาก พี่หน่อยเขาอยาก ไป อ่ะอันนี้ยังไม่ได้กิน เอาไหม ลองนะ
เอาเลยค่ะ
โอ้โหเล่นเลยเหรอ เดี๋ยว
เอ๊ะไอวา
ว้าว มันคือ red velvet แน่ๆเลยใช่ไหม
อันไหน
อันนี้
อันนี้เหรออ๋อ red velvet จริงด้วย
อันนี้ ใช่ไหมโอเค
อยู่กับลูกชายที่ลูกชายกินหมดยัง พี่ธีกินหมดยังครับ
red velvet มันคืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอะไรนะ บอกพ่อว่าอะไรนะ
Red velvet มันก็คือ
อิ่มแล้วเหรอ
ผงโกโก้แล้วก็ใส่สีแดงเข้าไป
บอกว่าเดี๋ยวมันขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันอ้วกมาเป็น step เลย
มันก็จะเป็นแบบสีแดงเข้ม
พี่ทีบอกว่าอิ่มแล้ว เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาตรงนี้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 นะแล้วมันก็
เออถ่ายแล้ว